ไปได้แม่
จั่งใด
อะไรไหม
จั่งใดล่ะบ่แม่
เอามาเลยครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้แม่เจอแม่ครูนะครับ
พอดีว่า ฝันว่าปิงกัดเนาะก็แก้เองเนาะ แก้เป็น ปิงก็8เนาะ แบบภาษาบ้านเรานี่ภาษาสวยเนาะกัดก็แปลว่า9เนาะ982หรือว่า852เนาะ ปิงกัดขา
จ้ะ
เห็นว่าแม่คนมาที่นี่
เต็มเลย ก็อาจ
กัดขาแม่เต็มเลยบ่
จะร่วงก็มากัดอีก
ช่วงแล้วก็ขึ้นมากัดอีก
กัดเยอะมากเลย
อืม
แต่ก็เคยฝันแม่นนะ
แบบนี้ใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
อืม
แต่ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
ไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
แล้ว
จ้ะ
จ้ะ
ก็เคยฝันแม่นอยู่ แล้วแม่ว่าฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิมยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ฝันเห็นแม่กวนอิมด้วยเมื่อคืนเนี้ยฝันมันจนเหนื่อยเลยจนสว่าง
อืม
จ้ะ ท่านมาเข้ากับร่างแม่ครูเองเลย
ค่ะ
จ้ะแต่ก็ให้ตอบภาษาเขาแต่ตอบได้ยังไงทั้งที่ตัวเองไม่รู้
อืม
ทั้งที่ไม่รู้ภาษาเลยนะ
ค่ะ
แล้วไอ้ คนที่หาบ สมบัติมาน่ะ
จ้ะ
ไม่รู้ทีนี้ก็ให้เขาให้ ถามว่าถ้าตอบได้ก็จะไม่จับให้เข้าคุกว่าสัน
อืม
จ้ะ แม่ก็เลยโอ้ยสาธุบนบานเนาะบนบานปูหมดแหละ
จ้ะ
ทีนี้ พูดได้หมดเลยสวดได้หมดเลยตรงนั้น
อืม
สวด
สวดภาษา เจ้าแม่กวนอิมภาษาจีนได้หมดเลย
สวดได้หมดเลยบ่แม่
จ้า ในนิมิตนะ
จ้ะ
ก่อนจะมานี่
อืม
แต่ตอนนี้สวดได้ไหมแม่ปกติสวด
ไม่
ไม่เป็นไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ได้แต่ในฝัน
ท่านให้ถามว่าใครที่เป็นคนหาบสมบัติมาอ๋อท่านจีกงรู้ได้ยังไงว่าท่านจีกงไม่เคย เพราะว่าทางนี้จะนับถือปู่สวงเนาะ
จ้ะ
ปู่สวงกับ ปู่ขาวคำปู่ขาวใหญ่ แล้วก็ เจ้าแม่อุมา
อืม
พญานาค
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
จ้ะ
วันนี้ฝันทั้งคืนเลย
ฝันทั้งคืนเลย
ฝันทั้งคืน
จ้ะ
ก่อนจะมางานบวงสรวงนี่เนาะแม่เนาะ
ก่อนจะมาเนี่ยก่อน ตอนเวลาตีหนึ่งมั้ง
อืม
ฝันทั้งคืนเลย
ค่ะ อันแนวทาง
ครับแล้วมาภูมิตรงนี้มาบวงสรวงครั้งแรกเลยแม่ที่นี่
จ้า ครั้งแรกเนี่ย
รู้สึกยังไงแม่ตรงนี้ภูมิเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะถ้าฝันดี
คนมาฝันดีแบบนี้
ถ้าฝันดีแบบนี้ก็จะดีนะ
อืม
วันว่าเห็นเทพเทวดาลงมาจากฟ้าทางนั้น
ค่ะ
ลงมาแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมแล้วลงมาทดสอบแม่ครู
อืมอืม
เข้ามา ทำไมไม่รู้พูดว่าห่อห่อห่อมีแต่คนมากราบเต็มเลย
อืม
ให้คนมารับประทานอาหารสิ่งของหลายอย่าง
ค่ะ
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะห่อห่อเจ๊ะไม่เคยรู้เลยอย่างนี้
อื
อืม
จ้ะ
อันแนวทางอันนี้แนวทางของแม่ครัวให้แม่ครัว
เกียห่อห่อ อ่ะแม่ทางแม่
ทีนี้ก็
เขียนให้เนาะ
พอดีก็จากนั้นก็มาฝันว่าปิงกัดขา
ปิ้งปัดขาอีกโอ
อืม
มันกัดทั้งสองหลานด้วยนะแปลว่ายังไงอะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็ตามที่แม่ตีให้เมื่อกี้เนี่ย
เนาะก็เลยสอง
ค่ะ
บน
ค่ะ
บนล่างหรือเปล่าแม่
กัดสองคนเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าหนึ่งกัดก็แปลว่าเก้าเนาะ
ครับ
ปิงก็แปด
ตัวใหญ่ๆเลยแม่จ้ะตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่เลยแม่
สอง
ตัวใหญ่ๆเลย <chuckles>
ตัวใหญ่ๆเลยแม่เริ่มเทิมเลย
กำเทิมเลยบ่
ค่ะ
เอาตัวใหญ่ๆเลยแม่จะได้มอง
FC
อ้าว
เห็นไปทั่วโลก
จะได้มองเห็นเยอะ
อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ๆค่ะ
9 8 2 ก็8 8 2เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
9 5 2อ่ะเป็นแนวทางเนาะ
อเมซอง
อันนี้แม่โชว์มา
ค่ะ
โชว์ FC
แม่โชว์ให้แม่โชว์หน่อย
แม่หันมาให้หน่อย
หันมาถึงเลยเออจ้ะ
จ้านี่แหละ
นี่เด้อทุกคนนะครับ
งวดวันที่16
16
จ้ะ16นี้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าแนวทางถูกไม่ถูกก็
อย่าว่ากันเป็นแค่
เรา
ไม่
แนวทาง
อย่าว่ากันนะคะ
ว่ากัน
ค่ะ
เป็นเรื่องเล่า
ค่ะ
เพราะว่าแก้ในความฝัน
ความฝันให้กันฟังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แก้เป็นอย่างอื่นก็แก้ได้นะครับ
จ้า
แม่หันมาทางนี้นิดนึง